หากท่านผ่านตัวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วไม่แวะที่นี่ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ ที่นี่คือกู่กระโดนตั้งอยู่ภายในบริเวณเมืองโบราณเกษตรวิสัยนะครับ ซึ่งเมืองแห่งนี้มีคูน้ำคันดินด้วยนะครับทุกคนเป็นเมืองโบราณในผังสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับคันดินเหล่านี้ได้แปรสภาพไปเป็นถนนหมดแล้วนะครับ บริเวณภายในเมืองนะครับมีโบราณสถานตั้งอยู่ ปัจจุบันเรียกว่ากู่กระโดนนะครับ ลักษณะเป็นปราสาทที่เป็นอาคารอยู่ในผังสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับกำหนดอายุจากรูปแบบศิลปะนะครับ โดยพิจารณาจากผ้านุ่งและลักษณะการแต่งกายของบุคคลบนทับหลังนะครับ ซึ่งพบที่กู่กระโดนแห่งนี้กำหนดอายุเบื้องต้นอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ 17 นะครับ หรือประมาณ 900 ถึง 1,000 ปีมาแล้วนั่นเองนะครับ ภายในห้องด้านในสุดของปราสาทนะครับ เดิมน่าจะเคยประดิษฐานรูปเคารพสูงสุด แต่ปัจจุบันรูปเคารพองค์นั้นก็ได้สูญหายไปแล้วนะครับ ปัจจุบันชาวบ้านได้นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานไว้แทนนะครับผมนับเป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งที่มีความงดงาม และต้องห้ามพลาดที่จะไปชมนะครับ